สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์ ทนันชัยนะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยสงฆ์อาพาธหนึ่งโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่ครับวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ความประทับใจในการดูแลผู้ป่วยด้านมิติจิตวิญญาณครับก็เป็นประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยนะครับสมัยที่เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามตอนนั้นฝึกอยู่ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมชายออร์โธปิดิกส์ครับก็ได้รับเคสให้ดูแลเป็นเด็กวัยรุ่นชายนะครับอายุ สิบแปด ปีได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น osteosarcoma หรือว่ามะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิครับซึ่งอัตราในการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสูงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษานะครับอาจจะเสียชีวิตได้ภายในระยะเวลาสองปีซึ่งเคสนี้เนี่ยตัวมะเร็งเองก็ได้ลามไปที่บริเวณกระดูก ของเข่าแล้วก็กระดูกต้นขาเหนือเข่าจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดขาออกไปทั้งข้างครับตอนแรกที่เข้าไปได้รับเคสนะครับก็เข้าไปสร้างสัมพันธภาพกับน้องตัวน้องเองนะก็มีความกังวลเกี่ยวกับการผ่าตัดอยู่บ้างเพราะว่าน้องเป็นเด็กในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ทราบในการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการผ่าตัดเพราะว่าไม่เคยได้รับการผ่าตัดมาก่อนเราก็ให้การพยาบาลการดูแลไปตามปกตินะครับแต่ว่าพอหลังจากการผ่าตัดเนี่ยเราก็สังเกตว่าทำไมตัวน้องเองดูซึมแล้วก็ดูเหมือนมีความกังวลอะไรสักอย่างอยู่เราก็เลยเข้าไปคุยกับน้องนะครับด้วยความที่อยู่ในวัยในไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็สร้างสัมพันธภาพกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยเข้าไปคุยกับน้องว่ามีเรื่องอะไรที่กังวลหรือว่าไม่สบายใจอยู่ไหมอยากจะเล่าระบายอะไรให้ฟังก็สามารถเล่าได้นะครับตัวน้องก็บอกว่าปกตินะครับผมชอบวาดรูปเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วแล้วก็อยู่บ้านเวลาว่างนะครับก็จะวาดรูปเป็นประจำพอมาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำก็เลยรู้สึกเหงาแล้วก็กังวลนิดหน่อยแล้วก็คุยไปคุยมาเนี่ยก็ทราบว่าตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่แข่งศิลปหัตถกรรมของโรงเรียนด้วยแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้องกำลังเตรียมตัวในการแข่งอยู่ครับผม ก็เลยมีความกังวลนิดหน่อยเพราะว่าตัวน้องเองนะก็เพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งกระดูกแล้วก็จำเป็นที่ต้องได้นอนโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดตัวน้องเองก็เลยกังวลสิ่งที่น้องกังวลก็คือว่าน้องกลัวไม่ได้ไปแข่งงานศิลปะหัตถกรรมของโรงเรียนครับก็มีประโยคหนึ่งที่ที่น้องพูดกับกับเราบอกว่า ถ้าขาผมหายไปข้างหนึ่งผมก็ยังสามารถที่จะใส่ขาเทียมได้แต่ว่าโอกาสในการไปแข่งศิลปหัตถกรรมของโรงเรียนนะครับผมถ้าไม่ได้ไปแข่งรอบนี้รอบหน้าก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะว่าตัวน้องเองกำลังจะจบม หกนะครับตัวเราเองได้ฟังคำตอบก็รู้สึกอึ้งอยู่กับคำตอบเหมือนกันแต่ว่าเราก็รับฟังน้องเขาอย่างเข้าใจครับก็พอจะจับใจความได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้องเองแค่อยากจะวาดรูปแค่นั้นเองครับผมเราก็เข้าใจแล้วก็ตอบสนองความต้องการที่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาก็เลยประสานไปกับทางคุณแม่ครับว่า ถ้าคุณแม่มาเยี่ยมรอบหน้าขอนำอุปกรณ์วาดรูปของน้องที่น้องเคยวาดอยู่ที่บ้านเนี่ยเอามาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับพอน้องได้วาดรูปนะครับก็เหมือนปลดล็อกความกังวลในใจของเขาไปด้วยแล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปเยี่ยมน้องเขาครับผมก็ จะเห็นน้องเขาวาดรูปแล้วก็พยายามที่จะอธิบายเรื่องราวในรูปให้เราฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวเราเองก็ได้ซึมซับตัวน้องนะครับผ่านรูปที่น้องวาดแล้วก็ตัวน้องเองก็มีกำลังใจในการที่จะ ฟื้นฟูสภาพของตัวเองต่อไปด้วยซึ่งผลพลอยได้จากการตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยนะครับก็ทำให้ผู้ป่วยนะครับมีกำลังใจแล้วก็แผนการพยาบาลที่เราวางแผนดูแลมาตั้งแต่ต้นนะครับก็ประสบความสำเร็จไปด้วยครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าการดูแลที่ที่เราดูแลกันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นการดูแลด้านมิติทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนมองลึกเข้าไปก็คือการดูแลด้านมิติของจิตวิญญาณครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปค้นหาว่าคนไข้ต้องการอะไรมากที่สุดแต่เพียงแค่เราใส่ใจเข้าใจแล้วก็รับฟังครับผมแล้วก็ บางทีเนี่ยการที่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยแล้วก็ช่วยเติมเต็มให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการรักษาได้ครับนี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ประทับใจในการดูแลผู้ป่วยด้านมิติจิตวิญญาณ
เคสนี้ก็ นอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะครับผมแล้วก็แพทย์อนุญาตให้จำหน่ายแล้วก็ติดตามมาตามนั้นครับเคสนี้เราก็ตามต่อไปกับคุณแม่นะครับผมว่าตัวน้องเป็นยังไงบ้างหลังจากจำหน่ายไปก็พบว่าตัวน้องเองนะครับก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของโรงเรียนในด้านงานศิลปะของระดับโรงเรียนนะครับผมก็ได้ที่สองของระดับอำเภอมาแล้วก็เป็นตัวแทนต่อไปแข่งในระดับจังหวัดครับนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจในการดูแลผู้ป่วยครับผมขอบคุณครับ